สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ ห้า เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่ฝ้ายนะฮะสวัสดีพี่ฝ้ายด้วยนะครับ
สวัสดีน้องยศค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมวันพฤหัสบดีแบบนี้มาติดตามข่าวสารกันสักหน่อยครับเริ่มต้นเรื่องแรกกันก่อนเลยต้องขอประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนะครับว่าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าคุณผู้ชมจะดูช่อง ห้า ให้กดหมายเลข ห้าแทนเพราะฉะนั้นจำง่ายๆครับดูช่อง
ห้าค่ะ
ห้า
กดหมายเลขห้า
กดหมายเลขห้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปง่ายๆแบบนี้เลยใช่นะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดจดเอาไว้เลยนะครับดูช่อง
พฤหัสหน้าพฤหัสหน้า
ห้า กดหมายเลข ห้า นะครับทีนี้อ่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของข่าวดีกันก่อนดีกว่ากับข่าวแรกวันนี้นะครับเขาบอกเลยว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมเฮเลยเพราะว่ารัฐบาลเตรียมช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟโดยข่าวแรกวันนี้ครับไปดูเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนครับใครตอนนี้ฟังกันดีๆโดยจะมีการช่วยเหลือนะครับการจ่ายค่าน้ำค่าไฟคุณจะรับการช่วยเหลือนะครับจากรัฐบาลโดยในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับการโอนเงินนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆดังนี้วันนี้วันแรกครับ สิบแปด พฤศจิกายนก็คือเงินคืนค่าไฟใครที่ใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะครับจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีหน้าคุณผู้ชมจะสามารถกดเงินสดได้เลยนะครับและก็เงินคืนค่าน้ำประปาครับถ้าบ้านไหนปกติใช้จ่ายเดือนหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทรับไปเลยคือหนึ่งร้อยบาทสนับสนุนค่าน้ำประปานะครับแต่ส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชมต้องจ่ายเองสามารถกดเงินสดได้เช่นเดียวกันนะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยส่วนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับก็เป็นข่าวดีเหมือนกันกับคนพิการนะครับที่เคยได้รับเดือนละ แปดร้อย บาทล่าสุดครับครม.มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทนะครับรวมเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกันก็สามารถกดเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินอุดหนุนของรัฐที่ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟกับบัตรสวัสดิการคนจนนะครับ
ใช่ค่ะ ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอรับได้เลย
อืม ใช่นะครับ
เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องนะเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันสักนิดหนึ่ง
โอ้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงสายๆค่ะประมาณ สิบโมงนะคะเอ่อเป็นภาพภาพที่เผยแพร่ออกมาเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งอ่ะไปต่อยผู้หญิงป้าบเขาให้
อืม อ้าวทำไมไปต่อยล่ะ
ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยเขาเล่นกับหลานอยู่ลักษณะเหมือนเป็นเป็นเพิงร้านค้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับผม
แล้วก็มีการด่าทอกัน
อืม
หลังจากนั้นผู้ชายเดินขึ้นรถก็ด่ากันยังไม่จบสิ้นอันนี้เนี่ยให้ดูภาพ เดินเข้าไปป้าบซัดเข้าที่หน้าอย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้วระหว่างนี้ขออนุญาตปิดเสียงไว้นะคะเพราะว่าค่อนข้างด่าทอกันใช้คำหยาบคายนิดนึงอะค่ะภาษาพ่อขุนรามออกมาเลย
เออ
แล้วเดี๋ยวผู้ชายเขาเดินกลับไปที่รถ
ครับ
หลังจากนั้นผู้หญิงที่ถูกต่อยยังมีการ เอ่อมีปากเสียงกับผู้หญิงที่มากับผู้ชาย
อืม
ผู้ชายเห็นว่ายังไม่จบเดินกลับมาเหมือนจะคว้าไม้มาฟาดอ่ะโชคดีนะที่ยังไม่ฟาด
โอ้โฮ เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เซลหน้าเซเว่นหมู่บ้านพรพิมานคลองห้า
ครับ
แถวแถวตลาดค่ะคนแถวตลาดก็เลยยกกล้องมาถ่ายไว้ทีนี้เนี่ยทีมงานของเราก็เลยอยากรู้ว่าเรื่องเท็จจริงมันคืออะไร
อืม
ทำไมไปต่อยกันขนาดนี้
เออ ทำไมถึงต้องทะเลาะวิวาทกันรุนแรงขนาดนี้
แล้วในภาพเนี่ยคุณพี่ผู้ชายค่อนข้างรูปร่างใหญ่อะนะคะ
ครับ
แล้วไปต่อยผู้หญิงแบบนี้คนวิพากษ์วิจารณ์บอกโอ้โหเป็นผู้ชายรังแกผู้หญิงแต่ทีนี้เนี่ยเราอยากให้ฟังความสองข้าง
เออ ครับ
ไปถามผู้หญิงกันก่อนเลยคุณผู้หญิงคือคุณพี่นิสากรเวชกรค่ะอายุสี่สิบสี่ปีคุณผู้ชมฟังดีๆนะพี่ผู้หญิงคนนี้
ครับ
พี่นิสากรเนี่ยเขามีเรื่องกับคุณแม่ของผู้ชายที่ไปต่อยเขา
อ๋อ
คือมีเรื่องกันโดยเรื่องเนี่ยเกิดเมื่อสองเดือนที่แล้ว
อืม
ผู้เป็นแม่บอกว่าเธอคือเธอมากรีดผ้าใบของฉันใช่ไหม
ครับ
พี่นิสากรบอกว่าเปล่าฉันไม่ได้กรีด
อืม
แม่ก็ยังยืนยันเธอเป็นคนกรีด
ครับ
พี่นิสากรบอกว่างั้นเอาคลิปมาดูเอากล้องวงจรปิดมา
เออ
ถ้าเรากรีดจริงเราจะชดใช้ค่าเสียหายซึ่งค่าเสียหายครั้งนี้เนี่ยคุณแม่เขาคิดตังมา
ครับ
เจ็ดพัน บาท
โอ้
แต่เขาบอกว่าก็เขาไม่ได้กรีดอ่ะเอาเอาคลิปมา
เออ เอาหลักฐานมายืนยันกัน
ฝั่งอ่าฝั่งแม่บอกว่าไม่ให้ดูคลิปไม่ให้ดูคลิปเขาบอกอ้าวถ้าไม่ให้ดูคลิปเขาไม่จ่ายนะ
อืม อืม
สองวันผ่านไปเขาก็ไม่ได้จ่ายเพราะเขายังไม่มีหลักฐานไงว่าเขาทำ
ครับ
แม่ก็เข้ามาทำร้ายผู้เป็นแม่เข้ามาทำร้าย
เออ
แล้วคนเป็นแม่เนี่ยเข้าไปแจ้งความว่าคุณนิสากรเนี่ยไปกรีดผ้าใบเขาไปทำลายทรัพย์สินเขา
ครับ เออ
แต่เขาก็ยังยืนยันก็ฉันไม่ได้กรีด
ก็ฉันไม่ได้เป็นคนทำ อาเขายืนยันแบบนี้
อ่า ทีนี้ลูกสาวของคุณแม่หรือว่าพี่สาวของผู้ชายที่ไปต่อยเนี่ยก็ยังเข้ามาทำร้ายตนและมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม ครับ
ผ่านไปสองเดือนผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในเพิงร้านค้านี้แล้วก็ถามว่าชื่อส้มใช่ไหม
เออ
พี่นิสากรตอบใช่หลังจากนั้นก็ป้าบ
ก็โดน ก็โดนเลย
อ่า
โดนอย่างที่เห็นในคลิปแบบนี้เลย
โดนเข้าไปที่หน้าหน้าตาแตกกันไปนะคะมีแผลที่ใบหน้า
อืม
ก็เลยไปแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ครับผม
อ่ะอันนี้คือฝั่งของผู้หญิงถูกทำร้ายนะไปฟังฝั่งของผู้ชายที่มาทำร้ายผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณสารัตน์นันทไพบูลย์ค่ะอายุสามสิบเก้าปีพี่สารัตน์บอกว่าใช่ผมคือคนที่อยู่ในคลิปจริงครับผมคือคนที่ไปทำร้ายผู้หญิงคนนั้นจริงครับ
อืม
ก็ผู้หญิงคนนี้มากรีดผ้าใบของแม่ผมอ่ะและก่อนหน้านี้ก็ขึ้นโรงขึ้นศาลมาแล้วไกลตกลงไกลเกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ยอมรับแล้วด้วยว่าเป็นคนกรีด
ครับ
ยังมีการต่อรองว่า เจ็ดพัน บาทเดี๋ยวจะจ่ายเป็นสองงวดนะ
เออ
งวดละ สามพันห้าร้อย แต่เนี่ยมันเลยมาเดือนหนึ่งแล้วอะ
อืม
ยังไม่จ่ายสักทีอะ ก็เลย นี่ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
ก็เลย อาครับ
ไม่ยอมจ่ายแม่ แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ย คุณพี่ผู้ชายอ้างว่าคุณส้มเนี่ยหรือคนที่ถูกทำร้าย มาทำร้ายแม่ตนเองเหมือนกัน
อืม
ต่างคนก็ต่างทำร้ายกันไปกันมา
ครับ
โดยผู้ชายบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการหลอนนะเหมือนเหมือนเสพยา
เออ
เพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นก็หวาดระแวงคุณนิสากรหรือว่าคุณคุณส้มนี้เหมือนกัน ชายคนที่ไปต่อยในคลิปเนี่ยก็แจ้งความกลับ
ครับ
หมิ่นประมาท
อืม
อ่าแล้วก็แล้วก็เอ่อโดยโดยมีการกล่าวหาในเรื่องของยาเสพติดอะไรแบบนี้
ครับ
ก็เลยไปแจ้งความกลับว่า คุณหมิ่นประมาทคุณส้มหมิ่นประมาทคุณส้มก็แจ้งความว่าคุณทำร้ายร่างกาย
ใช่นะครับ ก็คือเหมือนเป็น ก็เห็นเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันก็แจ้งความกันไปแจ้งความกันมาแบบนี้นะครับ
เออ
ก็ต้องบทลงโทษเนี่ยหรือว่าบทสรุปเองก็ต้องให้ตำรวจเป็นคนตัดสินแล้วกันว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิดยังไงนะฮะ
ใช่ คือ อันนี้มันมันมันเกินที่พวกเราหรือว่าคุณคนดูทุกคนจะมาวิพากษ์วิจารณ์และเพราะเรื่องถึงโรงถึงศาลและ
ใช่ ครับ
ต้องใช้กฎหมายแล้วว่าหลักฐานมันชัดเจนพอไหมอันนี้หลักฐานชัดเจนว่าคุณส้มถูกทำร้าย
อืม ครับ
แล้วหลักฐานต่อไปมีการกล่าวอ้างถึงยาเสพติดว่ามีการขายยาเสพติดเดี๋ยวมันจะขยายไปอีกหนึ่งข้อหานะ
เออหรือมีการเสพยาเสพติดอะไรบ้างหรือเปล่า
ว่าตกลงเนี่ยมันแตะเรื่องของยาเสพติดจริงไหมขายจริงไหมเสพจริงไหม
อืม อ่ะ
และการกรีดผ้าใบต้องย้อนไปตั้งแต่คดีแรก
ใช่ ย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะฮะก็
กรีดจริง กรีดจริงไหมอ่ะ
อ่ะ อย่างที่บอกไปถ้ามีหลักฐานการชัดเจนมีการไกล่เกลี่ยกันแบบนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่จริงหรือเปล่าก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปยกหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการไกล่เกลี่ยคู่นี้กันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมแต่เรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าเรื่องราวของการหัวร้อนยังไม่หมดเพียงเท่านี้เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงได้เห็นคลิปนะครับกับคลิปที่รถแท็กซี่กับรถเมล์มีการปะทะกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้
เหตุการณ์นี่คือเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของคนใจร้อนครับโดยผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าคุณดวงพรรักษาสุรสารนะครับเขามีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์บนท้องถนนบริเวณฝั่งธนครับใกล้ขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างรถเมล์กับรถแท็กซี่คลิปไปดูภาพกันครับ
อันนี้คือภาพในแท็กซี่ใช่ไหมคะ
ใช่นะเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนี่คือภาพที่มีการถ่ายกันไว้ได้นะฮะ คือโดยโดยที่เรามีการดูกันเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยคือภาพจะเป็นของรถแท็กซี่กับมีรถเมล์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นการที่
ค่ะ
จังหวะที่รถเมล์เนี่ยเขากำลังที่จะขับขึ้นบนสะพานพระปิ่นเกล้าก่อนที่จะมีรถแท็กซี่คันหนึ่งครับสีเหลืองเนี่ยขับมาปาดหน้าแล้วก็ทำการจอดขวางเลย
อืม
คือจอดดักหน้าไว้อย่างเงี้ยไม่ให้รถเมล์ไปไหน
ค่ะ
จากนั้นครับคนขับรถแท็กซี่เองเนี่ยเขาก็ลงจากรถไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นลงจากรถไปนะฮะลงจากรถไม่ว่าในมือเนี่ยมีการถือมีดลงไปด้วย
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
ก่อนที่คนขับรถเมล์ครับจะมีเนี่ยเนี่ยอย่างภาพที่เห็นเลยคือคนบนรถเมล์เขามีการถ่ายไว้จอดขวางแบบนี้ไม่ให้รถไปเลยทีนี้ในมือของผู้ชายคนขับแท็กซี่มีการถือมีดไว้ด้วย
จอดขวางเลยอ่ะ ที่ที่ไขว้หลังใช่ไหม
ใช่นะฮะทีนี้เองเนี่ยรถเมล์ก็พยายามที่จะบีบแตรให้หลบไป จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ไม่ยังมีคนโต้เถียงกันอยู่สักพักหนึ่งครับก่อนที่คนขับรถเมล์จะยอมถอยถอยรถตัวเองแล้วก็ขับเบี่ยงหลบแท็กซี่คันนี้ออกไปพร้อมกับมีการเรียกร้องครับให้กรมขนส่งเนี่ยมีการตรวจสอบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยในคลิปเขามีการระบุไว้แบบนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่าดูสิรถสาธารณะขับรถคนเดียว
ค่ะ อา
สองสาม เลนแล้วยังลงมาพกมีดลงมาด้วยสมควรเป็นรถสาธารณะไหมช่วยตรวจสอบหน่อยอันนี้คือคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมแต่ทีนี้เราอยากให้ฟังในมุมสองด้านบ้างอันนี้ในมุมของคนที่บนรถเมล์หรือว่ารถเมล์เขาเป็นคนโพสต์ทีนี้ในมุมของแท็กซี่แท็กซี่เขาให้การแบบนี้เขาเล่ามาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าแท็กซี่อ่ะเขาขับรถมาในเลนปกติของเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือขับกันมาคนละเลนแหละแท็กซี่มาเลนหนึ่งนะครับแล้วก็รถเมล์มาเลนหนึ่งรถเมล์เนี่ยอยู่เลนกลางหลังจากนั้นเนี่ยรถเมล์เองมีคนผู้โดยสารเนี่ยเขากดจะลงจากนั้นพอหลังจากที่ได้ยินเสียงว่ามีคนจะลงปุ๊บรถเมล์ทำการปาดเข้าอย่างนี้เลย
ค่ะ จากกลางเข้าซ้ายเลย
ใช่ปาดเข้าไปที่หน้าแท็กซี่ก่อนก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแท็กซี่ก็เลยมีความโมโหขึ้นมานะครับแล้วก็กะที่เขาบอกว่าเขาไปขับปาดแบบนี้คือต้องการที่จะให้รถเมล์เนี่ยหยุดก่อนที่จะมีการเรียกตำรวจมาทำการไกล่เกลี่ยในการพูดคุยกัน
อา
ว่าสรุปเป็นยังไงแต่ทีนี้เรื่องนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายก็ทำให้ตอนแรกเนี่ยทัวร์ไปลงที่รถแท็กซี่อย่างเดียวเลย
ค่ะ
ว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมในการขับรถแบบนี้รวมไปถึงเจ้าของอู่แท็กซี่เองก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงดาบคนนี้เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไม่ให้ขับแล้วคนนี้มีพฤติกรรมอันตรายแบบนี้แต่พอมีอีกมุมนึงออกมาพูดแบบนี้เขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวก็ต้องดูเรื่องของข้อเท็จจริงกันต่อไปแต่ก็ยังคงให้โอกาสในคนขับแท็กซี่เหมือนเดิมทีนี้ครับแน่นอนว่าทั้งคู่สรุปแล้วตำรวจออกมากรมการขนส่งทางบกออกมาพูดแล้วบอกว่าทั้งคู่ผิดทั้งคู่นะคุณผู้ชม
เออ ไม่ให้เช่ารถแล้ว เออใช่
ทีนี้ผิดในมุมไหนบ้างเขาบอกว่าผิดนะครับในความผิดฐานขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวอันก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้โดยสารตามพรบบัญญัติรถยนต์นะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแล้วก็พรบกรมการขนส่งทางบกนะครับจึงมีการลงโทษแบบนี้คุณผู้ชมทั้งคู่ทั้งแท็กซี่และรถเมล์ถูกปรับคนละ หนึ่งพัน บาทข้อที่สองที่โดนไปก็คือทั้งสองคนโดนเข้าเรียกอบรมครับเกี่ยวกับเรื่องของมารยาทในการให้บริการผู้โดยสารที่ดีและก็เรื่องของกฎระเบียบในการขับรถเป็นระยะเวลาสามชั่วโมงเป็นการอบรมกันใหม่เลยเป็นการเตรียมกันใหม่เลยว่าการที่ขับรถแบบนี้มันไม่สมควรสิ่งที่สมควรควรทำแบบไหนแต่ทั้งคู่ครับเขาก็ออกมาจับมือกันแล้วนะบอกว่าขอโทษซึ่งกันและกันบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับก็อยากจะควบคุมอารมณ์กันให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ไม่ใช่แค่พี่แท็กซี่กับพี่รถเมล์นะ ทุกคนที่อยู่หลังพวงมาลัยอยากให้ใจเย็นๆกันหน่อย
อืม ใช่
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คือไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิด
ครับ
แต่บางทีลองคิด อัน อันนี้คิดเอง เวลามีคนมาปาดหน้าเราอะ พยายามบอกตัวเอง
อืม
ข่มใจตัวเองว่าคงรีบ
ครับ
คงมีใครเป็นอะไรในรถ หรือเขาคงปวดท้องหนักแน่ๆ
เออ เออเขาอาจจะรีบเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ให้เขาไปเถอะ เดี๋ยวเขาจะราดซะก่อน
เออ เออเพราะฉะนั้นเอง
ถึงแม้ในความเป็นจริงจะรู้ว่ามันไม่ใช่
ก็ต้อง ก็ต้องใจเย็นๆ
พยายามบอกตัวเอง
ใจเย็นๆ ปล่อยให้อากาศมันร้อนอย่างเดียวก็พอ
ใจเย็นๆเนี่ยตบตบอกเบาๆแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆเออเผื่อเผื่อเขามีมือมีดหรือปืนอย่างเงี้ยเออท่องเอาไว้
เออ อย่าไปมีเรื่องกับเขาเลย อย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยนะฮะ เออ อ่ะ มีสติปลอดภัยกันไว้ดีที่สุดนะฮะ
ใช่ ค่ะอาพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีๆดีกว่าค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยเรามีการนำเสนอการสร้างฝายในพื้นที่ต่างๆที่ทางสมาชิกวุฒิสภาเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เกิดความร่วมมือในการสร้างฝายซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความร่วมมือในการก่อให้เกิดฝายฝายนี้ชื่อว่าฝายชำเลียค่ะอยู่ที่บ้านหนองกวางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ฝายชำเลี่ยบ้านหนองกวาง ตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลนายาง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี ก่อนเกิดเป็นความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและประชาชน โดยมีโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสร้างฝายชำเลี่ยสำเร็จ
โดยมูลเหตุก็เกิดจากที่สวพบประชาชนนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องร้องขอว่าอยากจะให้มีแหล่งน้ำเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนลำบากเรื่องแหล่งน้ำ ดังนั้นทำอย่างไรล่ะ ที่พี่น้องประชาชนจะ มีแหล่งน้ำได้ทางสมาชิกวุฒิสภาก็จึงประสานงานกับผู้รู้หรือผู้มี ความรู้ความสามารถมีทักษะในการสร้างฝายในที่สุดนะครับสรุปพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็มีประชาร่วมร่วมกันว่าจะต้องสร้างฝาย
การสร้างฝายนำหลักการบริหารจัดการต้นน้ำตามแนวพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าเป็นแนวทางสร้างกระบวนการการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำตามลักษณะภูมิประเทศ
แนวคิดแล้วก็วัตถุประสงค์ในการทำฝายเนี่ยก็อย่างที่รู้ อันนี้เป็นความต้องการในพื้นที่ของประชาชนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนกำหนด และสิ่งหนึ่งที่ เราได้รับ ข้อมูลเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมได้รับจากคนพื้นที่ โดยท่านอาจารย์เพทายประทุมทอง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ทำเรื่องฝายพวกนี้มาเป็นระยะเวลายาวนาน ประกอบกับที่ผมได้ มีความเข้าใจในศาสตร์ของพระราชาที่ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าความต้องการของชาวบ้านเนี่ยเป็นหลัก ต้องการน้ำนะครับ ผมเข้าไปในพื้นที่ทุรกันดารที่ใดก็ตามเนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรเขาบอกขอน้ำท่านสิ่งนี้ก็คือเป็นที่มาของการกำเนิดฝายชุมชนขึ้นมานะครับ
ภาพโดยรวมคือประชาชนสร้างไม่เป็น แต่ภาพ ภาพที่จะต้องทำแต่ละที่คือเราสอนให้ประชาชน สร้างให้เป็นเราสอนให้ประชาชนรู้จักช่วยตัวเองในการเก็บน้ำอันนี้หัวใจ น้ำฝนที่หลั่งมาทุกปีถ้าไม่เก็บมันก็ไหลไป แต่ถ้าเก็บก็อย่างภาพที่เห็น เพราะฉะนั้น หลักการมันอยู่ที่ประชาชนต้องมีปัญญา มีศรัทธา แล้วก็ต้องมีความสามัคคีธรรม
การร่วมมือจากการแก้ปัญหาภัยแล้งที่ประชาชนประสบในพื้นที่นำไปสู่การมีน้ำกินน้ำใช้อย่างยั่งยืนภายใต้การลงพื้นที่ของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน
ดีใจจ้ะ ชาวบ้านเราจะได้สบายจ้ะเพราะว่า ได้ได้ปลูกผักปลูกหญ้าขายอะไรได้ค่ะเพราะว่าบ้านเรามีแต่น้ำฝุ่นอย่างเดียวทำไร่ทำนามันก็ไม่มีน้ำส่วนตัวอะไรอย่างนี้
ไปด้วยมิตรไมตรีปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้ครับกับการที่เวลาที่เราขับรถไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วปกติเราเติมปั๊มน้ำมันเสร็จเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราต้องจ่ายเงินถูกไหมฮะ
ค่ะ จ่ายสตางค์บัตรเครดิต
ใช่ คือปัจจุบันเนี่ยรูปแบบการจ่ายเงินมันก็มีหลากหลายมากยิ่งขึ้นบางคนเองไม่ได้พกเงินสดก็จะมีการจ่ายบัตรเครดิตบ้างมีการสแกนบ้างแต่เหตุการณ์นี้ครับผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะสแกนเพราะว่าเขาไม่ได้พกเงินสดมา
ว่ากันไป ค่ะ อ้าว สแกนจ่ายปกติ
แต่สแกนของเขาเนี่ยมันไม่ได้สแกนจริงไงครับก่อนที่พนักงานบอกว่าอ้าวไม่เห็นจะมีการสแกนเลยขอดูสลิปหน่อยแต่ก็มีพยายามบ่ายเบี่ยงทุกวิถีทางนะครับจนสุดท้ายขับรถหนีไปเลยซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เลยอ่ะคุณผู้ชม
เออ อันนี้ให้ดู
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ทางทางเพจเฮียมาร์กนะครับพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าเติมแล้วหนีพิกัดปั๊มน้ำมันปตท.ใกล้ศูนย์มารากัสยะลาตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาสาวใหญ่มากับลูกชายขับรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นแคมรี่สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าสองสี่แปดสามยะลาใครพบเห็นรู้จักรีบแจ้งมาด่วนเหตุการณ์เนี่ยคือเกิดขึ้นเวลาประมาณ
อืม
เก้าโมงครึ่ง
อันนี้ให้ให้ดูจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาเติมน้ำมัน
เออเขาเติมน้ำมันอย่างนี้แต่จังหวะที่เขาค่อยๆเลื่อนรถเนี่ยคือไม่ใช่ว่าค่อยๆเลื่อนรถหลังจากที่มีการเติมน้ำมันจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแต่ลองสังเกตพนักงานเดินตามด้วยนะ
เออ น้อง น้องเด็กปั๊มมาเดินตามมา คืออย่างนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาขอสแกน
เออ
เด็กก็เอา
อืม
คิว อาร์ code มาให้สแกน สแกนเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
น้องก็บอกว่าพี่ขอดูสลิปหน่อย ผมจะถ่ายไว้เป็นหลักฐานจะได้เวลาเคลียร์ยอดใช่ไหม
อาจจะได้ไปแจ้งจะได้ไปแจ้งได้
อ่า ทีนี้ ทีนี้เนี่ย มันก็ยอดมันยังไม่เด้งไงงั้นผมขอถ่ายไว้อ้าวเกิดระบบมันมันมาช้าใช่ไหม
อืม ครับ มันรวนหรือว่ามันช้าอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยไถไถในมือถืออะค่ะไถรูปพร้อมกับไถรถไปเรื่อยๆเลื่อน
ครับ คือแกล้ง แกล้งเหมือนว่าจะเปิด จะเปิดสลิปให้ดู
เลื่อนหารูปเออเลื่อนหารูปแล้วก็เลื่อนรถเลื่อนรถน้องก็เลื่อนเท้าตาม
ครับ
เลื่อนรูปไปเลื่อนรถไปน้องก็เดินตาม
เนี่ย
แล้วก็เลื่อนรูปไม่รู้เลื่อนรูปไปถึงไหนแต่ว่าเลื่อนรถออกไปนอกถนนแล้ว
ใช่ คือลองสังเกตดีๆว่าจากจุดที่เติมน้ำมันจนมาถึงจุดสุดท้ายก่อนที่จะขับรถหนีไปเนี่ยมันระยะทางประมาณนึงแล้วนะ
นี่นี่นี่ไปเลยอะแล้วน้องก็วิ่งตาม
ก่อนที่สุดท้ายพอสบโอกาสสบจังหวะที่พนักงานเขาเผลอปุ๊บเขารีบขับรถหนีออกไป
อ๋อ นี่เนี่ยเนี่ย
น้องเขาพยายามที่จะจับประตูแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่รถคันนี้ไม่ยอมหยุด
ใช่
มีพลเมืองดีด้วยในเหตุการณ์ครั้งนี้เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยบอกว่าหุ้ยงั้นซ้อนท้ายเลยขี่ตามเลย
ค่ะ
ขับรถตามคันนี้เลย
อ๋อ
แต่สุดท้ายตามไม่ทัน เขาก็เลยเอาเรื่องนี้ครับออกมาโพสต์กันหน่อยบอกว่าใครที่พบเห็นรถคันนี้หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า สองสี่แปดสาม ยะลา แจ้งเขาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เชื่อไหม
อืม
หาตัวได้ไม่ยาก
ครับ
ทะเบียนรถชัดเจน
ใช่
หลักฐานชัดเจน
สีรถชัดเจนทุกอย่างชัดเจนหมดเลย
ใช่แล้วมีพยานหลักฐานและพยานบุคคล
อืม
ภาพนี้ให้เห็นเลยว่า <laughs> น้องเขาวิ่งแบบตุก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 ไปอย่างเงี้ย
ครับ
คือ มุมมองมุมนึงนะ เอ้ยเอ็นดูนะวิ่งตามรถแต่มองอีกมุมนึงเฮ้ยสงสารนะแปดร้อยบาทอ่ะ
ใช่คือ
เขาต้องจ่ายเองนะถ้าเหตุการณ์นี้ตามไม่ทันอ่ะ
ถูกต้องพนักงานปั๊มอะ พนักงานปั๊มต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่ปั๊มสูญเสียไปทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ แล้วเวลาแล้วเวลาเขารับผิดชอบนะน้องยศคือมันไม่ใช่ว่าแปดร้อยมาหารกันทุกคนนะ
ใช่ คนเดียวไง
ยศรับผิดชอบตู้ไหน
ครับ
ฝ้ายรับผิดชอบตู้ไหนอ้าวตู้ยศมีปัญหายศรับผิดชอบนะ
คุณรับผิดชอบไปคนเดียวนะฮะ ไม่ใช่บอกว่าเอามาหารเฉลี่ยถัวๆกันแบบนี้
สงสารน้อง
เพราะฉะนั้นเองช่วยกันตามตัวหน่อยแปดร้อย
เออ
บาทก็มีค่าสำหรับใครหลายๆคนเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ
ค่ะเอามาดูอีกหนึ่งเรื่องไหมอยากให้ไปดูรีวิวเราเดี๋ยวนี้เขาชอบรีวิวไปไหนมาไหน
อืม เออ ใครสายรีวิวใครสายรีวิว
<laughs> ไปร้านอาหารไปคาเฟ่ก็รีวงรีวิว
ครับ
เดี๋ยวนี่เขาพาไปรีวิวที่ไหนน้องยศ
พาไปไต้หวันครับ เวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย แน่นอนว่าถ้าเราไปกันนานๆ โดยเฉพาะชาวต่างประเทศเองเนี่ย เขาจะต้องคิดถึงเมืองไทย
เดี๋ยว <laughs> โกหกคุณโกหกดิฉัน
ไม่ ไม่ได้โกหกอยู่
คุณโกหก
อยู่ที่ไต้หวันจริงๆ คุณผู้ชมแต่
กรุงเทพหรือรังสิตประมาณนี้แหละ
แต่บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้เขาตกแต่งสไตล์แบบไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อกี้มีศาลพระภูมิตั้งก่อนเลย ถ้าเห็นศาลพระภูมินึกถึง
เออ ประเทศไทยยกมือไหว้ก่อนด้วยนะ
ประเทศไทยก่อน ใช่ ทีนี้จุดที่สอง หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นแบบนี้คุณผู้ชม เขามีป้ายภาษาไทยเขียนชัดเจน
ใช่แล้ว แล้วตรงเสามันจะต้องมีหนังปลาแคบหมูเนี่ยแขวนอย่างนี้
แคบหมูอ่ะ นี่บรรยากาศภายในร้านเป็นแบบนี้
เฮ้ย
จุดไฮไลท์ของร้านนี้ครับ
เอาจริง
อยู่ที่ด้านบนของผนัง คุณผู้ชมสังเกตดีๆ มีสายไฟพันระยงระยางแบบนี้ สื่อถึงเมืองไทยแน่นอน
แสดงว่าคนนี้เจ้าของร้านเขาไม่ได้มาเมืองไทยนานแล้วเดี๋ยวนี้เขาลงใต้ดินหมดแล้วจ้า
ครับ ใช่ คือ คือเมือง อ่า คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาเดิมทีเขาอยู่ที่เชียงใหม่ และเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กลับไทยมานานมากแล้ว
อ๋อ
เขาคิดถึงเมืองไทยมากเลย อยากจะได้ยินเสียงคนไทย อยากได้เสียงภาษาไทย อยากกินอาหารไทย อยากทุกอย่างที่เป็นแบบบรรยากาศไทยๆทั้งหมด แต่ทีนี้ช่วงสถานการณ์โควิด
อ๋อ
สิบเก้า เขากลับมาไม่ได้ เขาเลยมีการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ และก็ตกแต่งทุกอย่างให้เหมือนไทยแท้มากที่สุด
เหมือนมาก
เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเวลาไปกินร้านนี้แล้ว รู้สึกว่าเหมือนเรากลับมาเมืองไทยแบบนี้เลย
นี่ เหมือนไปปะ
เหมือนมากเหมือนมาก
เหมือนเนี่ยตรงเนี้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 ยคืออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
ครับ
คุณเจ้าของสายทั้งหลายทั้งสายไฟทั้งสายโทรคมนาคมต่างๆแถวบ้านดิฉันน่ะ
อืม ครับ
ทุกวันนี้เวลาเดินฟุตบาทจะต้องเอี้ยวคอหลบ <laughs> เพราะมันเพราะมันย้อยมาตรงนี้ <laughs> เออ
เออ ก็ต้องระวังกันนิดนึงไง เพราะว่าสายไฟมันเยอะแยะไปหมด เราก็ไม่รู้หรอกเส้นไหนเป็นสายไฟ เส้นไหนเป็นสายโทรศัพท์ หรือว่าเส้นไหนมีไฟหรือเปล่า
คือเวลามืดๆเนาะ เออแต่ยอมรับเอาร้านนี้
เหมือนจริง สุดยอด สุดยอดมากจริง
ปรบมือให้
อ่ะ เพราะฉะนั้นใครไปเที่ยวไต้หวัน
คุณ
ลองไปชิมบรรยากาศหน่อยละกันนะฮะ
เออ
ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อยากรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวของเขาอะรสชาติจะเหมือนที่ไทยด้วยไหมอะ
เห็นเขาบอกว่าเหมือนมากนะ
เหมือนมากใช่ไหม
เออ ต้องลองไปชิมหาโอกาสไปชิมสักครั้ง
ตีตั๋วกันนะเราสองคน <laughs> อ่ะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เออ เดี๋ยวลองจองตั๋วเลยแล้วกัน
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ มันได้ทุกเวลาครับ
ไฟดิสโก้แม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอ ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นโซดาลีโอ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณผู้ชมครับเข้าบรรยากาศช่วงหน้าหนาวแบบนี้ใครอยากดูโคมไฟสวยๆกับเขาบ้างนะฮะมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพมาแนะนำกันด้วยนะครับคุณผู้ชมกับเทศกาลโคมไฟและอาหารนานาชาติ Thailand International Lantern and Food Festival นะครับที่จัดขึ้นที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการจะฟินแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันครับ
ห้าเช้าเล่าเรื่องวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศภาพความสวยงามของงานเทศกาลโคมไฟและอาหารนานาชาติ Thailand International Lantern and Food Festival เทศกาลแห่งความสุขรับลมหนาวช่วงปลายปี ซึ่งจัดอย่างยิ่งใหญ่โดยเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ประดับประดาด้วยโคมไฟนานาชาติกว่าพันดวง ตามเส้นทางท่องเที่ยวบนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ภายในเมืองโบราณ และเปิดโซนใหม่ให้นักท่องเที่ยวได้ชมและเก็บภาพสวยๆเป็นที่ระลึกในบรรยากาศเมืองเก่า เล่าเรื่องราวด้วยแสงสี ภายในงานยังได้จัดให้มีบริการเช่าชุดไทย เพื่อใส่ถ่ายรูปให้เข้ากับบรรยากาศที่สวยงามของเมืองโบราณ นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารนานาชาติมากมายให้ได้เลือกลิ้มลอง และที่สำคัญยังได้จัดมาตรการเข้มงวดตามมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมงานทุกคนอีกด้วย
ซึ่งพื้นที่ของการจัดงานโคมนะครับแล้วก็อาหารนานาชาติครั้งนี้เนี่ยนะครับเราจัดขึ้นในพื้นที่ใหม่ นะครับถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ยังไม่เคยจัดงานอื่นมาก่อนเป็นเป็นศิลปกรรมนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้าน ทางด้านอีสานนะครับแล้วก็เชื่อมไปกับทางด้านปราสาท หินนะครับที่เป็นของของของทางกัมพูชาเขา บริเวณนี้ยังเรียกว่าบริเวณของป่าเจดีย์นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเพราะว่าท่านนะครับเคยเที่ยวแต่เมืองโบราณในภาคกลางวันเราอยากจะเรียนเชิญท่านนะครับมาเที่ยวเมืองโบราณในภาคกลางคืนนะครับที่มีการจัดแสงนะครับสีในรูปแบบของงานโคมแล้วก็พิเศษกว่านี้นะครับในช่วงวันที่สิบเก้าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในงานโคมก็คืองานลอยกระทงซึ่งท่านสามารถจะมาลอยกระทงที่บริเวณเบื้องน้ำข้างหน้าท่านนะครับที่มีความสวยงามได้ด้วยนะครับบรรยากาศนะครับของงานโคมนะครับที่ท่านมองเห็นเนี่ยนะเป็นบรรยากาศโล่งเย็นสบายนะครับแล้วก็จะมีการจัดงานเลยฮะตั้งแต่วันที่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่หกธันวาคมไฮไลท์พิเศษนั่นก็คือช่วงวันลอยกระทงนะวันที่สิบเก้าคือวันที่สิบเก้านี้นะครับก็จะมีการจุดพลุนะครับมีการแสดงดนตรีนะครับตามประเพณีต่างๆแล้วก็วันที่ห้าและวันที่หกนะครับที่จะเป็นวันสุดท้ายและก็รองสุดท้ายการจัดงานเราก็จะมีการจุดพลุนะอีกครั้งหนึ่ง เที่ยวได้ทุกวันนะครับมาที่นี่ปลอดภัยการเดินทางสะดวกนะครับมีมีงานโคมแล้วท่านยัง สามารถที่จะมา ลิ้มรสนะครับอาหารนานาชาตินะที่จัดรองรับท่านอยู่นะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาที่เมืองโบราณแห่งนี้เมืองโบราณสมุทรปราการแห่งนี้แล้วก็มาเที่ยวในงานโคมนะที่จัดอยู่นะครับที่เมืองโบราณสมุทรปราการด้วยครับ
อืมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไปเที่ยวกันได้เนาะ
น่าไปเนาะอยากไป อ่ะ
เอาละฮะ
ลอยกระทงพรุ่งนี้แล้วนะคะใครที่จะวางแผนไปลอยกระทงคุณก็เตรียมให้ดีอยากจะเตือนเรื่องของมาตรการแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะไปลอยกระทงที่ไหน
ครับ ใช่
ทำไงอ่ะ
วันนี้เรามีเว็บไซต์มาให้คุณผู้ชมกันด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของงานโคมไฟเมื่อกี้ก่อนนะครับว่างานเนี่ยเขาจะจัดแสดงนะครับจนถึงวันที่หกธันวาคมนี้โดยผู้ชมที่สนใจครับสามารถไปกันได้นะครับที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการครับตั้งแต่เวลา
ค่ะ อา ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับราคาบัตรเนี่ยคือเริ่มต้น
เขาเขาต้องซื้อบัตรด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ
ไปซื้อบัตรหน้างานได้เลยอะย้ำนะงานจัดไปจนถึงหกธันวาคมหกโมงเย็นถึงสามทุ่มพรุ่งนี้คุณก็สามารถไปลอยกระทงไปชมโคมไฟสวยๆได้ที่เมืองโบราณค่ะ
อืม อืม ใช่แล้วนะครับแต่พูดถึงเรื่องของลอยกระทงพรุ่งนี้พี่ฝ้ายไปลอยกระทงที่ไหนหรือเปล่าฮะ
นี่ยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ
คือหลายคนน่ะคงอัดอั้นมากเลยอยากจะไปท่องเที่ยว
คือจริงๆจริงๆก็อยากไปเมืองโบราณแต่ว่าเลิกงานเย็นไงกลัวไปแล้วรถติดอยากจะหาที่ใกล้ๆบ้าง
ครับ อืม งั้น งั้นเอางี้หลายคนในยุคสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้หลายๆคนเลือกวิธีการลอยกระทงแบบออนไลน์เพื่อให้เข้ากับยุค
อา
New Normal แบบนี้เลยมีสามเว็บไซต์ครับมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันเว็บไซต์แรกนะครับเป็นเว็บไซต์ของ
ค่ะ
ดี โอ สยามครับสำหรับใครที่ชอบความรวดเร็วครับสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บนะฮะก็สาม step ง่ายๆคือหนึ่งเลย กดลอยกระทงออนไลน์ครับ สอง คือเลือกรูปแบบกระทงที่ต้องการ สาม คือใส่ชื่อแล้วก็คำอธิษฐานง่ายๆสบายๆแบบนี้ก็สามารถลอยกระทงได้ทันทีเลย ส่วนเว็บที่สองครับเป็นเว็บของ Asgard Design Animation อันนี้เหมาะสำหรับสายคลาสสิกนะครับหรือว่า Nature Lover ห้ามพลาดเด็ดขาดใช้งานได้ทั้ง พี ซี และก็โทรศัพท์ ประกอบฟังก์ชันให้เลือกเยอะแยะมากมายครับรวมไปถึงเมืองที่ต้องการลอยกระทงเสมือนจริงมากๆนะฮะแบบภาพบรรยากาศแบบนี้เลยเหมือนเราเข้าไปลอยกระทงจริงๆณสถานที่จริง
อ่า
ส่วนเว็บที่สามครับเว็บลองดูเหมาะสำหรับคนที่ชอบดีไซน์เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณผู้ชมเองสามารถวางแผนได้ว่าคุณอยากจะลอยที่ไหนในแผนที่ประเทศไทยแบบนี้เลือกจุดได้เลย
จิ้มได้เลยเหรอ
ใช่เลือกรูปแบบกระทงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่มีการตกแต่งเสร็จแล้วก็ใส่ชื่อคำอธิษฐานแล้วก็อีเมลหลังจากที่ตกแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็กดลอยกระทงได้เลยทันทีเหมาะกับยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้ที่หลายๆคนเองอาจจะยังไม่ค่อยกล้าออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะฮะก็ลองดูกันนะฮะ
เอ อเลิศแบบใครที่กลัวรถติดเหมือนฝ้ายแบบนี้เลิกงานเย็นแบบนี้อยากจะทำยังไงให้ได้ลอยกระทงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราไว้
อืม ครับ
เข้าไปดูสามเว็บไซต์ที่น้องยศบอกนะคะเราจะได้ลอยกระทงพร้อมกันหน้าจอเลยแหละ <laughs> ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากอนิยาด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ใช่แล้วครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ